สถานการณ์น้ำท่วมวันนี้ยังเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องติดตามนะครับถึงแม้ว่ากรมชลประทานจะพยายามลดการระบายน้ำลงท้ายเขื่อนแล้วเพื่อบรรเทาผลกระทบให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำแต่แน่นอนว่าพอมีการระบายออกมาน้อยแต่เจอกับฝนที่ยังตกลงมาเยอะนะครับอย่างเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยพยายามคุมไม่ให้เกิน สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่พอฝนที่มันตกลงมาสมทบเพิ่มเติมทำให้คันกั้นน้ำที่อยู่ในทั้งอยุธยารวมไปถึงที่อ่างทองมันพังทลายเสียหายเป็นแนวยาวเลยครับ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรน้ำก็ไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนเสียหายเป็นวงกว้างทีเดียวครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาชาวชุมชนบ้านบางน้ำวนหมู่ที่สามตำบลจระเข้ร้องอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองพากันเร่งขนย้ายทรัพย์สินและสัตว์เลี้ยงชุลมุนทีเดียวนะครับหลังพนังคอนกรีตริมแม่น้ำเจ้าพระยาทรุดตัวกว่า ยี่สิบ เมตรทำให้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อท่วมบ้านเรือนของประชาชนกว่า สองร้อย หลังคาเรือนอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะบ้านของคนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับบางจุดเนี่ยท่วมสูงเกือบ สอง เมตร เทศบาลตำบลชัยโยต้องเอารถแบ็คโฮขนดินลูกรังแล้วก็แท่งปูนขนาดใหญ่เข้าไปวางเพื่อชะลอน้ำแต่การทำงานก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเนื่องจากกระแสน้ำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับไหลค่อนข้างแรง ชาวบ้านบอกว่าน้ำไหลแรงแล้วก็เร็วมากแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยน้ำก็ท่วมใต้ถุนบ้านชั้นล่างหมดแล้ว สวนมะม่วงที่เพิ่งจะปลูกก็คาดว่าเสียหายทั้งหมดแล้วครับตอนนี้
ในท่วมพื้นหมดแล้วแต่บ้านยังไม่ท่วมค่ะแต่ว่าหนีมาก่อน
แต่ตอนนี้ อ๋อหนีมาก่อน
เขาบอกมันจะเอาไม่อยู่
ค่ะ เพราะดูมันจะไหลเยอะจัง
แรงมากแรงมากเลยนะเมื่อเช้าพื้นยังเป็นเรียมๆอยู่เลยแป๊บ
ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคันกั้นน้ำหลังวัดจุฬามณีตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบานที่สูงกว่า สอง เมตรถูกน้ำเซาะจนพังชำรุดเป็นทางยาวกว่า สามสิบ เมตรนะครับทำให้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่วัดแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกลุ่มรวมไปถึงบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงท่วมอย่างรวดเร็วเลยนะครับระดับน้ำเนี่ยสูงกว่า หนึ่ง เมตรที่นี่ ชาวบ้านหลายคนตอนนี้ต้องใช้ชีวิตอยู่บนชั้น